วันนี้มาผัด เคยร่อนนะคะ ก็คือกะปิอะค่ะ มาเคล้าด้วยกันกับข้าวก่อน อันนี้ใช้ข้าวกล้องนะคะ ใช้ข้าวกล้องแล้วเคล้าเข้าด้วยกัน แล้วก็มาผัดกับ น้ำมัน แล้วเราใส่หอม ใส่กระเทียม แล้วก็ผัดเคล้าเข้าด้วยกันใช้ไฟอ่อนๆ แต่เมื่อกี้ตั้งนานไปนิดนึงก็จะมี ติดก้นกระทะนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หอมหอม ก็หอมดี หอมกลิ่นกระทะดี ใช้เตา ไฟอบลมร้อน แล้วค่อยๆผัด เหมาะกับคนที่แบบว่าทำกับข้าวอยู่บ้านง่ายๆ นิสิตนักศึกษาก็ทำได้นะคะ มันไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรมากมาย ถ้าเรามีกระทะเตาไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าก็ทำได้ค่ะ แล้วก็คลุกเนี่ยค่ะ ร้อนๆนะคะเคล้าเข้าด้วยกัน เราใช้ไฟอ่อนๆ ใช้เตาลมร้อนคลุกเข้าด้วยกันให้อ่อนๆ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปมันจะไหม้มาก อันนี้ก็ไหม้นิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ตั้ง เผลอไปทำอย่างอื่น ก็จะติดนิดๆ แต่ก็ไม่ได้เสียหายมากมาย เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันให้หอม มันเริ่มส่งกลิ่นหอมก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว เคยร่อนนี่กินดิบๆไม่ค่อย ก็ได้นะคะ บางคนก็ชอบกินกับ มะม่วงเบา กินกับของเปรี้ยวๆอะค่ะ อร่อย แต่นี้เราก็ทำให้ร้อนด้วยการผ่านความร้อนด้วยการเนี่ยค่ะมาผัด สีก็เริ่มสวยแล้ว เพราะใช้ข้าวกล้องด้วยมั้ง สีมันก็จะเป็นออกแนวแบบว่าออกน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็ผสมกับเคยร่อนอะค่ะ สีมันจะออกม่วงๆ เข้มๆ แต่พอมาผัดเข้ามาค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีของกะปิเลย จะไม่ได้ม่วงเข้มนะ ก็จะเป็นสีอย่างนี้เลย พอผ่านความร้อนนะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผัดไปครึ่ง ระยะหนึ่งแล้ว คราวนี้เราก็ ผัดแล้วหอม มันเริ่มหอมแล้ว คราวนี้เราก็ ปิดไฟ แล้วก็ จัดใส่จานได้เลย ก็มาจัดใส่จาน วันนี้ค่อนข้างจะจานใหญ่หน่อย เพราะกินได้หลายคน อันนี้ก็จัด ใส่จาน ทำเองอยู่กับบ้านง่ายๆ บางคนเบื่อข้าวที่มันเป็นจืดๆแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะกินกับข้าวอะไรเนี่ยค่ะ ก็เอากะปิเคยเนี่ยค่ะ ก็ได้แล้วค่ะหนึ่งมื้อ แล้วใครอยากจะ เติม หอยเติมซอยหอม ซอยต้นหอม ลงไป ก็จะเพิ่มสีสันขึ้นมาค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะหนึ่งจาน พูนพูน ได้แล้วหนึ่งจานพูนพูนค่ะ ข้าวคลุกกะปิเคยร่อนค่ะ ได้แล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิ เขาเรียกเคยทางภาคใต้เรียกเคยร่อนนะคะหนึ่งจานพูนพูน หอมหอมผัดง่ายๆ ใส่ เราจะใส่ผัดกับมีน้ำมัน มีกระเทียม มีหัวหอม หัวหอมซอย กระเทียมซอย แล้วใช้หอมแดงไทยนะคะ มันจะหอม เนี่ยค่ะ แล้วก็ผัดเข้าด้วยกัน ใช้ไฟอ่อนๆ พอหอมได้ที่ก็ปิด เตาจบกิน